สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีกไม่นานครับประมาณเดือนเศษๆอย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้วว่าเราทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่นะครับช้างศึกชุดใหญ่ของเราจะลงทำการแข่งขันแมตช์ที่สำคัญที่สุดในรอบปีนี้เลยนะครับ คือการตัดสินในการเข้ารอบ การพบกับจีนครั้งนี้นะครับ เราชนะเราเข้ารอบทันทีครับ แต่ถ้าเราเสมอหรือแพ้เนี่ยโอกาสเข้ารอบของเราเนี่ยจะลดลงถึงไม่มี นะครับสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราพูดกัน เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาฟุตบอลไทยเกี่ยวกับเรื่องการก้าวไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะเกิดการชะลอหรือชะงักงัน เรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างที่ก่อนหน้าที่ทีมชาติไทยชุดU23จะไปแข่งขันกีฬาเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ รู้สึกโมเมนต์ต่างๆนะครับความมั่นใจแล้วก็ บรรยากาศใน วงการฟุตบอลไทยเนี่ยดีมากๆครับ ส่งเสริมทำให้จิตใจของนักฟุตบอลแล้วก็บรรยากาศฟุตบอลเนี่ย ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะเดินหน้าเพื่อจะทำผลงานดีๆนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่า ตอนนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยแล้วก็วงการฟุตบอลไทยเนี่ยมีปัญหาหนักหนาสาหัสหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน นะครับแล้วการย่ำอยู่กับที่ของวงการฟุตบอลไทยมากว่า 10-20 ปี แล้วก็วิกฤตศรัทธา ที่ตั้งแต่โค้ชอิชิเข้ามาตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ได้ค่อยๆกอบกู้นะครับสิ่งเหล่านี้มาทีละขั้นทีละตอนนะครับ เป็นเวลาถึง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ระดับฟุตบอลไทยเนี่ยก้าวมาสู่ในอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าที่ น่าพอใจขึ้นมาทั้ง10กว่าอันดับนะครับ แล้วก็ทำให้ผลงานต่างๆของทีมชาติไทยเนี่ยดีขึ้นกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆ ตาม สมควรจะเป็นนะครับโดยการทำงานหนักและการทำงานอย่างละเอียดของท่านนายกสมาคมก็คือมาดามแป้งแล้วก็โค้ชมาซาดะอิชินะครับจนมาถึงวันนี้นะครับแต่พอทัวร์นาเมนต์เล็กๆนะฮะU23ในการแข่งขัน นะครับแล้วเราสร้างผลงานได้ค่อนข้างที่จะ หลายๆท่านบอกว่าล้มเหลวเนี่ย มันกลายเป็นประเด็นบางอย่างทำให้มันเกิดความสั่นไหวพอสมควรเห็นไหมครับว่า สิ่งที่ผมกล่าวไว้แล้วครับว่า ความหนักแน่น นะฮะเกี่ยวกับเรื่องสภาวะฟุตบอลในชาติของเราเนี่ย มันไม่หนักแน่นเลย นะครับหลายๆคนบอกว่าต้องรอไปอีกปี2ปีถ้าไม่มีมาดามแป้งอยู่แล้วถ้าไม่มีอิชิอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ยุคโกลาหลอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะวนลูปเดิมครับ ตอนนี้นะครับดังนั้นนะครับ ในช่วงวาระโอกาสฟุตบอลโลกปี 2026 เนี่ยที่เพิ่มโอกาสให้กับทีม ในโซนเอเชียถึง 8.5 ทีมเนี่ย มันเป็นโอกาสทองแล้วครับที่เราจะต้อง พยายามที่จะ ร่วมจิตร่วมใจนะครับในวงการฟุตบอลรวมทั้งกองเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณคอมเมนต์นะครับของเพื่อนที่มาบอกว่านอกจากจะพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วยังต้องพัฒนา ระดับความคิดจิตใจของกองเชียร์ของเราด้วย แน่นอนครับถูกต้องครับ เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันพึ่งพากับสังคม สังคมจะดีได้เพราะน้ำใจนักกีฬาครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะทุกวันนี้เนี่ย ระบบความคิดมีความอ่อนแออย่างมาก นะครับในสังคมไทย แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังเกาะเกี่ยวอย่างหนักแน่นนะครับ ซึ่งเป็นเยื่อใยของความหนักแน่นในจิตใจ ของผู้คนก็คือการกีฬานี่แหละครับ เรายังเป็นประเทศที่รักการกีฬาและเข้าใจมิติของการกีฬา เรายังไม่ใช่คนป่านะครับ เรายังไม่ใช่คนที่แสวงหาแต่ผลประโยชน์ แต่เรารู้จักเกมกีฬาคือ เราเป็นคนไทยที่รักกีฬามานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยนะครับ กีฬาฟุตบอลที่เป็นกีฬายอดนิยมของเราเนี่ย ได้สร้างฐานความเข้าใจในสังคมของเราเนี่ยทำให้เราเป็นผู้ใหญ่นะเอาสรุปง่ายๆแล้วมองเห็นภาพ คือเราเป็นผู้ใหญ่คือความเป็นผู้ใหญ่คือต้องรู้จักมีเมตตาการให้อภัยนี่แหละครับคือจุดมุ่งหมายใหญ่ของการกีฬา และถ้าเกิดเราได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วย passion แบบนี้จะเป็นความสง่างามอย่างยิ่ง มันเป็นความน่าภาคภูมิใจของชาตินะครับ ดังนั้นนะครับในระยะนี้ที่มันมีกระแสสั่นไหวเคลื่อนไหวนะ ผมคิดว่า เป็นเรื่องเล็กๆฮะแต่มันสามารถสะกิดทำให้วงการฟุตบอลไทยเราสั่นสะเทือน แล้วก็ ยิ่งมีการต่อยอดนะครับในอินเทอร์เน็ต ในวงการโซเชียลต่อยอดแตกกระจายไปเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่ครับ ยิ่งไปกันใหญ่ passion นี่แตกกระจายไปหมด แต่ก็ยังมี ผู้จัดรายการที่ มีความผมต้องชื่นชมนะครับ พยายามที่จะพูดนะครับที่จะให้แฟนบอลต่างๆเนี่ยเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยตอนนี้และช่วยกันร่วมมือกันในการให้กำลังใจทีมชาติไทย อันนี้ผมดีใจอย่างมากครับที่มีหลายๆช่องใน YouTube ช่วยกันนะครับ แต่ก็ยังมีหลายกระแสครับที่ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะในการเผยแพร่ข่าวสารออกมาทำให้เกิดความปั่นป่วนอย่างมากในระยะนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเขาไม่รู้ก็แล้วกัน แต่อย่างไรเสียนะครับ แฟนบอลไทยที่รักทีมชาติไทยจริงๆคงจะทราบสถานการณ์กันดี ว่าเราขึ้นมาได้ในระดับที่ดีแล้ว เราไม่ได้แย่นะครับ เราไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีสติมีสมาธิดีๆนะฮะในการก้าวเดินต่อไป ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆท่านที่บอกว่าตอนนี้นะครับ เราควรโฟกัสอยู่ที่เวลาการซ้อม การเรียกความฟิตถูกต้องครับ จุดนั้นเลยครับ จุดที่ทีมชาติไทยเราต้องการที่สุดนะครับ ไม่ใช่ทักษะในการเล่น นะครับไม่ใช่หัวใจไม่ใช่ทักษะ ไม่ใช่องค์ประกอบในสมาคม สมาคมฟุตบอลประเทศไทยตอนนี้ผมคิดว่านะฮะถึงแม้จะมีปัญหามากมายเกี่ยวกับการจัดระบบหนี้สินและคดีความเนี่ย แต่องค์ประกอบรวมนะครับของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่ายอดเยี่ยมมากครับ ในทัศนคติในแนวทางและก็ vision ทุกสิ่งทุกอย่างของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าดีกว่าหลาย ๆ ประเทศ ที่เป็นคู่แข่งเรานะ ดีกว่าด้วย ดีกว่าเยอะครับ และก็สภาพของทีมชาติไทยของเราถ้ามองโดยใจเป็นกลางแล้วเนี่ยกำลังขึ้นมาอย่างดีโดยดีนะครับในบนเส้นทางการเดินทางในฟุตบอลระดับเอเชียระดับโลกเรากำลังมาดีมากๆเลย นะครับ ตรงนี้เราต้องมองให้เห็นถ้าเรามองเห็นแล้วเราจะเข้าใจเรื่องนี้ ปัญหาของเราปัญหาเดียวคือความฟิตครับ ความฟิต นะครับร่างกายเรามันตัวเล็กอยู่แล้วครับเป็นทีมในชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวเราเล็กนะฮะแม้กระทั่งกับทีมชาติจีนเราก็ยังเล็กกว่าครับแรงปะทะเราสู้จีนไม่ได้นะครับตรงนี้เองครับเป็นจุดที่จะชี้วัด ในผลแพ้ชนะ สปีดความเร็วความแข็งแกร่งและความฟิตครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่านะสิ่งที่โค้ชมาซาดะอิชิ นะครับได้มุ่งเน้นแล้วก็ได้บอกกล่าวกับทีมชาติไทยชุดU23ก่อนจะแยกย้ายออกจากแคมป์ ก็เรื่องนี้แหละครับ เพราะว่าโค้ชอิชิเองก็มองเห็น และผมคิดว่าการที่จะมาเน้นเรื่องความฟิต เรื่องแรงปะทะเรื่องความเร็วเนี่ย มันจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการรวมตัวกันในระยะเวลาที่พอสมควร สำหรับการที่จะมุ่งเน้นในการเอาชัยชนะในแมตช์ที่สำคัญกับจีนในครั้งนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนมาคอมเมนต์เนี่ยผมขอบคุณครับ ขอบพระคุณอย่างมากก็ท่านคอมเมนต์ในตรงจุดครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดหัวใจของมันเลยที่เราจะไปแข่งขันกับทีมชาติจีน ซึ่งเขาก็มีผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่กว่าเราอยู่แล้วนะครับโดยอัตราเฉลี่ยนะอาจจะไม่ใช่ทุกตัวนะครับในทีมชาติจีน แล้วเขายังมีการโอนตัวผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรปแอฟริกาหรืออเมริกาใต้ ซึ่งมี ร่างกายนะครับ สมรรถนะร่างกายเขาแข็งแกร่งกว่าเรา นะครับโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้ที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นประเด็นอยู่แล้วครับแต่สำหรับทีมช้างศึกของเรามันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง นะครับก็คือ ฟุตบอลของเราเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ มันมี DNA นะครับมันมีสายเลือด ในการที่จะเอาชนะ บางครั้งนะครับเหมือนเราอ่อนกว่าเขาอะ ร่างกายเรารู้สึกเวลาแข่งแล้วเราจะวิ่งสู้เขาไม่ได้หรือว่ากำลังเราจะสู้เขาไม่ได้ แต่เราก็สามารถเอาชนะเขาได้ด้วยชั้นเชิงครับ นี่ครับคือ DNA ช้างศึก นะครับแต่ถ้าจะการันตีในความมั่นใจมากกว่านั้นก็คือกำลังเราจะต้องสามารถเสมอเขาได้แล้วเราสามารถ เอา ความเสียเปรียบนะครับในด้านรูปร่างเนี่ยมาทดแทนด้วยความเร็วแล้วก็ความฟิตเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยมันจะการันตีมากๆเลยในการที่จะผ่าน ทีมชาติจีนไปได้ในแมตช์หน้านี้นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์นะครับว่าเสียงนี้เป็นเสียงเล็กๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้มันไปถึงผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบกับทีมชาติไทยว่า แมตช์หน้าคือวันที่6มิถุนายนเนี่ยที่เราจะพบกับทีมชาติจีนเนี่ยเป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นแมตช์วิกฤตเลยนะฮะ เพราะว่าความบอบบางนะครับความ sensitive ในวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะในวงการแฟนบอลเนี่ย นะครับมันมีสูงยิ่ง และมันจะส่งผลกระทบต่อสมาคมฟุตบอลประเทศไทยอย่างมากเลย เกี่ยวกับศรัทธาฟุตบอลไทยเนี่ยซึ่งมัน ถนอมรักษายากมากนะครับแต่ผมไม่ห่วงนะครับสำหรับ passion เรื่องนี้สำหรับแฟนบอลที่มีความเหนียวแน่น และมีความเข้าใจกับ กีฬานะครับมีความเข้าใจเกี่ยวกับช้างศึกเนี่ย ผมไม่ห่วงหรอกครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นปริมาณคนจำนวนน้อยครับ ซึ่งมันไม่สามารถจะปกป้องวงการฟุตบอลไทยของเราให้สามารถเดินก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง นะครับมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเรากำลังอยู่ในระยะสร้างนะฮะสร้าง สร้างความมั่นใจนะครับ สร้างศรัทธานะครับ สร้างมวลชน หรือที่ผมเรียกว่าครอบครัวฟุตบอลนะครับ ถ้าใน Japan Way ก็เขามุ่งไว้ที่ประมาณ 10 ล้านนะฮะ10 ล้านคนหรือว่า 10 ล้าน ครอบครัวฟุตบอลเนี่ย แต่สำหรับทีมชาติไทยเนี่ย เรามีแฟนฟุตบอลธรรมชาติอยู่แล้วครับ เกิน 10 ล้านอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคมากมายในวงการฟุตบอลไทยที่ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาเรื่อยๆ ณ วันนี้นะถ้าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นความพร้อมอย่างสูงสุด ผมถึงบอกครับว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยนายกสมาคมและคณะกรรมการทั้งหมด รวมทั้งโค้ชของเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าทีมชาติใดครับ ของเรามีองค์ประกอบที่ครบพร้อม มีมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่ และมีมุมมองที่ถูกต้องมากๆครับ ที่น่าชมเชย นะครับ ดัชนีชี้วัดก็คือการก้าวเดินขึ้นมาสู่ระดับโลกที่ดีขึ้นของทีมชาติไทยอย่างเห็นได้ชัด การสามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ในระดับเอเชียได้อย่างน่าดูนะครับ มันยกระดับขึ้นมา แต่ส่วนฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนของเรามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ มันเป็นรูปแบบในลักษณะไฟไหม้ฟาง นะครับ มันเป็นลักษณะในการแข่งขันแบบปิดในทัวร์นาเมนต์ภูมิภาค นะครับ มันมีการขึ้นการลงแบบไม่มีความแน่นอนครับ roadmap ที่แท้จริงของอาเซียนเนี่ย ผมยังไม่เห็น roadmap ที่เป็นรูปธรรมที่สามารถก้าวไปสู่ระดับโลกได้เลย วิธีการคิดวิธีการต่างๆ เนี่ย องค์ประกอบมันไม่ครบครับ มันเป็นการชนะอู้วาบอู้วาบเหมือนการจุดพลุนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันไม่เป็นคุณูปการกับวงการฟุตบอลไทย เราสามารถร่วมอยู่ร่วมกับเพื่อนเราได้ นะครับ แต่เราใช้สนามนี้เป็นสนามฝึกฝนของเยาวชนเราดีกว่า จะแพ้ชนะอย่าไปสนใจเลยครับ เพราะมันไม่ได้มาผลักดันอะไรกับวงการฟุตบอลไทย นี่ผมพูดฟันธงเลยนะคลิปนี้ ไอ้สิ่งที่มันจะผลักดันเราที่สุดก็คือเราศึกษาระบบ Japan Way ให้ละเอียด เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่ใช้ได้จริงในการเดินทางไปสู่ระดับโลกครับ แล้วเราก็ต้องศึกษาทีมใหญ่ๆอย่างเกาหลีนะครับ ญี่ปุ่น อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ศึกษาทีมที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ในภูมิภาคเอเชียของเราว่า เขามี passion ยังไงเขาเดินทางยังไง ตรงนั้นมากกว่าครับ เพราะว่าทีมส่วนใหญ่ที่ผมกล่าวถึงในระดับเอเชียระดับต้นเหล่านี้เนี่ย กระแสดราม่าที่มันไม่มีสาระมันจะมีน้อยมาก นะครับ เขาจะมุ่งพัฒนาทางด้านเทคนิค พัฒนาทางด้านการก้าวเดินไปสู่ระดับโลกมากกว่า ตรงนี้เราควรจะเดินไปถึงจุดนั้น เพราะว่าตอนนี้ศักยภาพของโค้ชอิชิ ศักยภาพของสมาคมเราที่นำโดยมาดามแป้งและนักเตะของเราผมคิดว่าพอจะไปได้ครับ พอจะไปได้บนเส้นทางนั้น และถ้าเกิดว่า กองเชียร์ของเราหรือแฟนบอลของเราในครอบครัวฟุตบอลเนี่ยมีทัศนคติถูกต้องจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ตรงนั้นจะเป็นองค์ประกอบที่ครบเลยในการที่จะก้าวเดิน ถึงแม้ว่าเดินไปมันอาจจะตกรอบบ้างแพ้บ้างไอ้เรื่องนี้ ไม่ใช่สิ่งสำคัญครับการกีฬามีแพ้ชนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติที่ถูกต้องเมื่อก้าวเดินไปแล้ว เดินไม่หยุดเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายครับ พอถึงจุดหมายแล้วเนี่ยมันจะเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราปรารถนา มาหลายสิบปีแล้วและจะทำสำเร็จในยุคนี้นี่เองครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น passion รวมเป็นอุดมคติรวมที่เราจะเข้าใจร่วมกันในการก้าวเดินไปของช้างศึก แล้วก็การพบกับจีนครั้งนี้นะครับ ในสภาวะที่กระแสของเราเนี่ยยังปั่นป่วนกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญมาก ที่ผมพูดนี่เพราะผมก็รู้สึกห่วงใยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยและห่วงใย ภาพรวมนะครับบรรยากาศฟุตบอลภายในของเราด้วย นะครับ ตัวผมไม่มีปัญหาหรอกครับช่องภคินชาแนลมีปัญหาแล้วก็แฟนบอล ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับมีจิตใจที่เป็นนักกีฬาหลายคนก็เข้าใจครับแพ้จีนก็ไม่เป็นไรตกรอบก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจ แต่สำหรับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับแฟนบอลอีกมากมายนะครับที่ยังไม่เข้าใจในจุดนี้เนี่ย มันจะมีผลกระทบกับสมาคมอย่างมากและจะกระทบกับทีมชาติไทยอย่างมาก มันจะทำให้เราเนี่ยไหลลงมาอีกรูดลงมาอีกครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยซึ่งผมพูดด้วยความห่วงใย ดังนั้นเนี่ยเราควรจะโฟกัสในแมตช์ที่เจอกับจีนอย่างสูงโดยเฉพาะการรวมตัวฝึกซ้อม ควรจะมีการปรึกษาหารือกับไทยลีกนะครับแล้วก็ควรจะมีการ ให้โอกาส นะครับในการที่จะให้โค้ชอิชินะครับได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่นำพาทีมชาติไทยไปพบกับจีน ที่เซินหยางในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นนะฮะในวันที่ 6 มิถุนายนเวลา 1 ทุ่มตรงเนี่ย ถ่ายทอดสดโดยไทยรัฐทีวีเนี่ย นัดนี้นะฮะ เป็นนัดที่สำคัญที่สุด ผมบอกเลยครับในรอบ 5 ปี ตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว ตั้งแต่นู่นแล้วครับคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วมาถึงวันนี้เนี่ย 4-5 ปีเนี่ยเรามาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง เราเดินมาครึ่งทางแล้วครับ ทำผลงานมาได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์เนชั่นคัพที่ผ่านมาและทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลก ผลงานเราอยู่ในระดับที่ดีครับ ถึงแม้ว่าจะไม่โดดเด่นแต่ไปด้วยความมั่นคง นะครับตรงนี้เราไม่ควรจะพลาดให้จีนเด็ดขาด นะครับโอกาสที่จะเข้ารอบไปรอบหน้าเนี่ยแข่ง3สาย6ทีมแล้วเอาที่1ที่2เข้าไปฟุตบอลโลกเนี่ย เป็นเรื่องที่เราควรจะเข้าไปวัดอย่างยิ่งเพราะว่ามันไม่เกิดอีกแล้วครับมัน ตลอด 80-90 ปีที่มีฟุตบอลโลกมาเนี่ย ยังไม่เคยมีครั้งไหนจะมีโอกาสได้เยอะขนาดนี้ และไม่มีครั้งไหนที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีความพร้อมทางด้าน passion มากขนาดนี้ ความพร้อมดังกล่าวเนี่ยอาจจะสู้ สมาคมในยุคก่อนๆในหลายเรื่องไม่ได้อาจจะเรื่องเงินนะฮะเรื่องบุคลากรอาจจะยังสู้ไม่ได้ แต่ผมคิดว่านะทัศนคติในยุคนี้เนี่ยตรงที่สุด และโอกาสที่ฟีฟ่าให้มากับเอเชียเยอะที่สุด นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับ ต้องฝ่าไปให้ได้ ดังนั้นครับเวลาการฝึกซ้อมเนี่ยผมเน้นเลยนะครับคลิปนี้ เวลาการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยควรจะเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความหวังมากขึ้นในการที่จะ สามารถเอาชนะจีน ได้อย่างสบายใจ นะครับในการไปแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าเราเสียเปรียบทางด้านระยะทางการแข่งขันในบ้านเขาอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครั้งนี้มันเป็นแมตช์ที่เราต้องเน้นเลยครับ นะครับผมต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์เรื่องนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมขอเน้นเรื่องนี้เพื่อที่จะ ฝากเสียงเล็กๆนะครับเพื่อบุคคลในวงการฟุตบอลโดยเฉพาะสมาคมฟุตบอลเนี่ย จะได้ทราบและตระหนักเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ